ไปเก็บมาให้
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากอกแล้วจ้ะเด้อมากอกจ้านี่ค่ะมากอกค่ะ นี่ละค่ะ เจะฟ้าสิตากมากอกค่ะ อันนี้ก็คือสิตากมากอกนะคะ เพราะว่ายังสิเลือกเอาหมากที่ว่าอ่ามันเป็นหมากเละๆนะคะหมากแบบว่าอันนี้ล่ะ สิไปบีบเอาน้ำมันจ้าเอาบีบเอาน้ำมันใส่ตู้เย็นไว้กิน เพราะว่ามะกอกสิเบิดแล้วค่ะ สิเทมะกอกออกมาแล้วสิเลือกเด้อค่ะเด้อแบบนี้เด้อ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แล้วจะเอาไปล้างหน้าไปล้างเบิดกระด้งนี่แหละค่ะ แล้วก็สิ
แสบได้
บีบเอาน้ำมันพร้อมนะคะ อัน บางส่วนนี่ก็สิ ตากแห้งไว้เพราะว่าเวลานานมันบ่มีเนาะค่ะเนาะยามแล้งๆนะคะ เขาก็สามารถเอามาใส่ต้มได้ต้มไก่ต้มเนื้อต้มอีหยังได้เบิดใส่อ่อมนะคะอ่อมกระปูแบบนี้นะคะจะฝากก็สิเอามาใส่อันนี้ค่ะคือ
พ่อมันสิเจ็บ เอามาสิถึงผ้า เออเออเออหนังมา
ยายเพิ่นไปเก็บมาค่ะ
นี่เป็นสิ
ไปเก็บมากับสิตากนะคะ เดี๋ยวก็สิเอามาบีบเอาน้ำมันค่ะ เดี๋ยวให้เจ๊ฟ้าเอาไปล้างสะก่อนเด้อค่ะ เด้อล้างมะกอกกันค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือมะกอกที่ว่าสิล้างล้างแล้วก็สิไปบีบเอาน้ำมันเด้อจ้ะนี่นะคะ ข้างล่างโอ้ย ก็คือจะล้างมะกอกก่อนแล้วก็จะเอาไปตากค่ะ จะเลือกเอามาตากน้ำ
อารับเสด็จ เจ้าฟ้าใต้สิแม่
นี่นะคะ ก็คือจะเอาไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเอาไปตากนะคะ มะกอกค่ะ ย่างบ่มีกินค่ะ จะแซ่บที่สุดเลย เอาไว้ใส่ต้มนะคะ
ไม่เอาเลย
ต้มไก่ไปแล้วมาค่ะ
กระโดดนั่งอีก
อันนี้นะคะ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะของเจ๊ฟ้านะคะเนาะนะคะก็คือ
อืม อืม
สิ่งที่รอบโตนะคะ มันหายาก เนาะมะกอกนี่มันสิใส่ต้มแซ่บกว่ามักนาวค่ะมักนาว ถ้าเราบีบเอาน้ำไว้มันจะขิว มันจะมีกลิ่นนะคะ พอกินเปลือกมัน แต่ว่ามะกอกนี่บอจ้ะ
ที่ไปที่ใจ
ตากแดดก็คือ ตากแดดนี่ มันแห้งแล้วเราก็สามารถนะคะ
เออ
เอาไปผ่าแบบนี้นะคะ เอามีดปอกนะคะ ก็คือ เอาไปใส่แค่ต้มได้นะคะ อันนี้ก็ล้างใส่กระด้งเด้อค่ะเนาะ อันนี้ก็ฟืนเด้อจ้ะเด้อฟืนเด้ออันนี้นะคะ
ทางนี้คน
นี่ค่ะ อันนี้กระด้งเด้อค่ะเด้อกระด้งค่ะอันนี้นะ เฮ้ยเจ็บเบิดแอล นี่แหละค่ะลูกมะกอกค่ะ นั่งตากแดด พี่น้อง อันนี้ก๊อกน้ำคอยเด้อเพื่อท่านสบายดีก๊อกน้ำนี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะมันจะเทใส่กระด้ง
โอ้โหไปจัก
เดี๋ยวค่ะเด้อเดี๋ยวจะตากแดดไว้จะน้อยก่อนค่ะ จะสิตากแดดอยู่บ่ตั้งแดดอยู่บ่กระด้งมันสิบ่ขวางบ่
ความโพดเหรอ
นี่แหละค่ะ กระด้งกระด้งก็กระด้งมากอกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ลงมือไป
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มาเสด็จน้ำสักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ล้างอีกก่อนเพราะว่าเพื่อเทไปบีบเอานะคะไปบีบเอาน้ำมัน ต้องหาถุงมือก่อนพอดีถุงมือบ่มีนะคะ
มันตกลงให้หน้า มันตกลงให้หน้าเลย
นี่ ตามนี่แหละจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือมะกอกค่ะ
อันน้อยนั่นอยู่สิงมเอา
เดี๋ยวก่อนนะคะตามวิถีชีวิตบ้านของเจ๊ฟ้านะคะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าเมื่อสิบีบเอาชามะกอกสิเป็นจังไดคอยว่ากันค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ บาทที่นี่เจ๊ฟ้ากสิมาบีบมะกอกแล้วจะเด้อสิเลือกเบิ่งจ้าหมากใดมันเละๆหมากใดบ่เละเฮาก็บ่บีบเอานะคะเนาะนะคะก็สิมาบีบเอาแบบนี้แหละค่ะบีบมะกอกนะจ๊ะก็สิบีบเอาหน้ามันจ้ะหน้ามันก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าก็สิบีบเอาแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะก็คือ สิเอาไว้ตำมะฮุงค่ะใส่ถุงมืออยู่แล้วจ้ะพี่น้องบ่ต้องขี้เดียดเจ๊ฟ้าได้จ้ะเด้อนะคะเห็นบ่คะนี่หน้ามันจะออกมาแบบนี้เฮาก็เอาใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ โอ้หมากมันคือเหลืองคักแต่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่ปากก็จะบีบเอาแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่คะ เดี๋ยวนะคะเนาะบีบให้เต็มก็จะมาเบิ่งนะคะเนาะเดี๋ยวมันทีคลิปยาวเดี๋ยวสิว่าโอ้ยยาวโพดเกินไปสิว่า นี่แหละค่ะพี่น้องเจ๊ฟ้ากระบีบเอานะคะมันถ้าจะซุกคักก็เลยบีบแต่ซ้ำนี่ก็เสียไปใส่ช่องฟีดไว้ก่อนนะคะสำหรับมะกอกนะคะเนาะเอาไว้กินยามมันบ่มีนะคะอันนี้ก็คืออัปเดตให้กับพี่น้องนะคะที่อยู่ต่างแดนได้เบิ่งนะคะ ฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อเห็นว่ากระไดเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะเมนูบีบมะกอกจ้ะมะกอกนะคะอันนี้บีบเอาน้ำมะกอกค่ะ